สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 418 เชิญเอ๋อเจ้ากลับมาแล้วสินะ ท่านแม่ ท่านพ่อ ท่านพ่อท่านแม่ พวกท่านทำไมถึงได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ล่ะ ไม่ต้องห่วงไปครั้งนี้ถึงแม้จะถูกศัตรูไล่ล่าจนบาดเจ็บ แต่พวกเราก็ทำหน้าที่ปกป้องป่าโอสถต้องห้ามเอาไว้ได้ แถมผู้นำเผ่าเองก็ตกลงว่าจะใส่ชื่อของพวกเราไว้ในอนุสรณ์เผ่าอีกด้วย ถึงเวลานั้นเฉินเอ๋อก็จะได้รับทรัพยากรแต่ละชนิดได้อย่างเต็มที่ และจะได้อยู่ร่วมกับพวกลูกศิษย์แก่นหลักได้สักที บาดเจ็บแค่เล็กน้อยใช้เวลาพักฟื้น 2-3 วันก็ดีขึ้นแล้วล่ะ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงหรอกนะเฉินเอ๋อ เฉินเอ๋อมานี่ทีสิให้แม่ดูหน้าของเจ้าหน่อย ท่านแม่ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ท่านแม่ท่านพ่อไม่นะ เป็นไปไม่ได้ตรงหน้าคือบิดาของเจ้าแท้ๆแต่เจ้ากลับไม่ลังเลที่จะลงมือเลยอย่างนั้นเลย พวกภาพลวงตาแบบนี้นะไม่เพียงพอที่จะหลอกข้าได้หรอกนะ หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่านพ่อของข้าจริงๆหยกจักรพรรดิโบราณที่ข้ามีก็คงตอบสนองไปแล้ว ภาพลวงตาของเจ้าน่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์ ฮะ เจ้าหนูแล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้าต้องตำหนิเจ้านั่นแหละ เจ้ายังมีหน้ากลับมายังตระกูลอีกอย่างนั้นเลยถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าเจ้าแย่งชิงทรัพยากรนั้นไป พวกเขาก็คงไม่ต้องบาดเจ็บจนตายแบบนี้หรอกนะ ถ้าหากไม่ใช่เจ้าทำผิดร้ายแรง แล้วทำไมบิดามารดาของเจ้าถึงต้องถูกลบล้างผลงานที่ผ่านมาล่ะ ไม่ได้อยู่ในอนุสรณ์ของเผ่าเหยากัน เจ้าคนอกตัญญูเจ้าสังหารคนในครอบครัวตาย เจ้ามันขยะสิ้นดี เป็นความผิดของข้า เป็นข้าที่ทำร้ายพ่อแม่ ทั้งหมดเป็นเพราะว่าข้า ทุกอย่างมันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น ท่านอาจารย์ตื่น ตื่นสักที ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เมื่อคู่ท่านถูกภาพลวงตาของเพลิงมารวิสุทธิ์ทำให้สับสนน่ะ ดีหน่อยดูท่าครั้งนี้เจ้าจะไม่ใช่ภาพลวงตาสินะ ท่านอาจารย์ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ครั้งนี้อันตรายมากจริงๆ หากหลงกลเพียงนิดเดียวก็จะกลายเป็นแหล่งเชื้อเพลิงให้มารดอกบัววิสุทธิ์ได้ รีบไปกันเถอะห้วงมิติมายาของเพลิงมารนี้ค่อนข้างแปลกประหลาด ทางที่ดีไปรวมตัวกับทุกคนให้เร็วที่สุดน่าจะดีกว่า ท่านอาจารย์ มาแล้วมาแล้ว หมอกที่นี่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะ ดูเหมือนทั่วทั้งหมอกนี้จะทำให้เราหลงทางได้ ตอนนี้พวกเราคงกระจัดกระจายไปหมดแล้ว ควรไปที่ไหนกันก่อนนี่ล่ะ ในเมื่อหมอกนี้มันสร้างปัญหามาก เช่นนั้นก็ไปตรงที่หมอกมันรวมตัวกันเยอะๆ ดูซิว่ามันซ่อนอะไรไว้อยู่กันแน่ เยี่ยนน้อยข้ารู้แล้ว เปลวเพลิงวิเศษลำดับที่16เพลิงเมคาวาลีอย่างนั้นเหรอ โหเพลิงวิเศษนี้ใช่ประมุขของเสี่ยวเยี่ยนหรือเปล่านะ ผู้โสหัวเหยาพี่หัวเซียนทำไมท่านถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะเมื่อคู่ติดอยู่ในภาพลวงตาน่ะสิ ถ้าหากไม่ใช่ว่ามีผู้อาวุโสอยู่ด้วยเขาก็คงถูกเพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์เผาไปแล้วล่ะ นี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องเรื่อยเปื่อยหมอกมันเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วรีบไปกันเถอะได้ข้าจะเป็นคนเปิดทางให้เอง ออกมาแล้วดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีหมอกแฮะที่นี่มัน ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ซุนเอ๋อนี่ไม่ใช่ภาพลวงตาอีกแล้วใช่ไหมไม่หรอกต่อให้เขาจะจำข้าผิดไปแต่เขาไม่มีทางจำซุนเอ๋อผิดไปแน่เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมฝั่งของเราปกติดีทุกอย่าง พวกเราก็ด้วย คิดไม่ถึงเลยว่าเพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์จะปล่อยฝันร้ายที่ทรงพลังรุนแรงออกมาแบบนี้เมื่อพันปีก่อนมันไม่มีความสามารถแบบนี้เลยด้วยซ้ำดูท่าครั้งนี้ทุกคนควรจะต้องระวังตื่นตัวไว้หน่อยแล้วล่ะ เมฆหมอกฝันร้ายหรือว่าจะเป็น ใช่แล้วเมฆหมอกเหล่านี้จะทำให้คนติดอยู่ในภาพลวงตาเมฆหมอกฝันร้ายนี้ดูท่าน่าจะเป็นหนึ่งในวิชาของดอกบัววิสุทธิ์อสูรศักดิ์สิทธิ์ว่ากันว่าในปีนั้นมันปกคลุมเมฆหมอกฝันร้ายไปทั่วทั้งเมืองให้ผู้คนทั้งเมืองประหนึ่งว่าใช้ชีวิตมา100 ปีเสพทั้งสุขและทุกข์เจ็บปวดไปจนตายเมื่อหมอกจางลงผู้คนก็เริ่มตระหนักได้ว่า100 ปีที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาดอกบัววิสุทธิ์อสูรศักดิ์สิทธิ์ข้าที่ได้รับแผนที่ของเพลิงมารมาดูท่าน่าจะเป็นลายมือของดอกบัววิสุทธิ์อสูรศักดิ์สิทธิ์เขียนแน่ๆมันแปลกตรงที่เข้าไปในห้วงมิติเปลวเพลิงแล้วทำไมมันถึงได้ไม่ขยับเคลื่อนไหวเลยล่ะ เฮ้อคนอื่นๆล่ะยังไม่ถึงอีกอย่างนั้นหรอน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ของห้วงมิตินี่แหละห้วงมิติเปลวเพลิงนี้คืออาณาเขตของเพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์ทีนี้คนถูกส่งไปก็ยังต้องเผชิญหน้ากับมันทั้งหมด มันจงใจที่แยกพวกเราให้กระจายออกไปดูท่าคิดจะกักขังไว้ในห้วงมิติที่นี่ที่นี่น่ะดูเหมือนน่าจะเป็นกรงขังคุกดีๆนี่เองเมื่อคู่ท่านปู่ไฮและจื่อเยี่ยนก็ลงมือช่วยถ้าหากคิดจะฝืนทะลวงมันออกมาได้ก็อาจจะโดนแว้งกัดเอาได้ดูท่าตอนนี้ก่อนที่จะได้เห็นร่างจริงของเพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์พวกเราคงต้องทำตามกฎของมันไปก่อนแล้วนะหรือว่าพวกเราทำได้แค่ต้องรอล่ะเนี่ยณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ ระวังมันเป็นธาตุเพลิงเจ้าเพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์หล่อหลอมหุ่นเชิดขึ้นมานี่เอง อย่างน้อยในตอนนี้นะครับได้รู้อย่างนึงก็คือเสี่ยวเยี่ยนนี่มันคงเก่งกว่าอาจารย์ของมันแล้วนะครับเหมือนอาจารย์มันโดน nerf ลงยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ก่อนนี่อย่างโหดเลยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า กากๆไงไม่รู้ครับโดนเพลิงมารดอกบัววิสุทธิ์อะไรหลอกล่อได้ด้วยนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงไม่โดนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องเป็นพระเอกเข้ามายื่นมือช่วยแล้วแต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ